ยาสไลด์สีเขียวจะมาร้องเพลงเป็นการตอบแทนแล้วก็ล้างชั้นตู้เย็นนะคะการตอบแทนที่มีผู้ติดตามครบหนึ่งร้อยเก้าคน ถ้ามีคนติดตามประมาณพันคนน่ะ หนูจะทำตามที่ขอทุกอย่างเลย แต่ว่าหนูไม่สามารถออกเพลงได้นะคะว่าเงินหนูไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นโอเคไหมคะและไม่สามารถซื้อของที่แพงๆได้ถึงขนาดนั้นเช่นของเล่นค่ะ มาเริ่มเลยค่ะเราจะร้องเพลงอะไรอายอยู่นะนี่ พี่ไปแข่งเพลงคุณธรรมมนแคนแก่นคุณงั้นพี่ก็ร้องเพลงแล้วนะ สามสองหนึ่งคือจึงบาปขี้สร้างสู่ปยา เข้ามา ยามใจ ยามเห็นแม่ต้องน้ำตาไหล ย่อลูกชายคนนี้ ต้องยากน้ำอยู่บ่เว้น ไงมาเป็น จากที่เห็นลูกให้บ้านเพิ่นดีแต่ลูกแม่ตี บ่เข้าท่า เป็นลูกผู้ชายแท้ๆเฮ็ดให้แม่ต้องเสียน้ำตาคือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา ขอเอาน้ำตาล้างติดให้แม่ บักคำพา ที่คนเศร้า หยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแลร้องไม่พอเลยบักโตบ้านหา คนนำสิเป็นคนดี มันใช้พลังร้องเยอะแล้วนะอีแม่ อะ ร้องผิดคีย์ผิดตั้งใจนิ้วโป้ช่วยด้วยนิ้วติดสิตั้งใจลบเฮ็ดตีกบบาดแผลสิบ่ให้แม่ เสีย ใจ น้ำนมแม่เลี้ยงมาฟ้าไง ลูกตอบแทน ด้วยน้ำตา เฮ็ดให้แม่ต้องนำแก้ปัญหา ที่ลูกชายก่อไว้ ลูกเทบ้านหาเงินให้แม่ แต่ลูกหา แต่เรื่องให้ ไงจนหมาเลียก้นบ่ได้ยังพอ กำกา แปลกๆนะเป็นลูกผู้ชายแท้ๆ เหตุให้แม่ต้องเสียน้ำตาคือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่ บักคำพา ในคนซาหยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแล บักโตปัญหา คนเดิมสิเป็นคนดีแล้วนะอีแม่สิตั้งใจลบเฮ็ดในกบบาดแผลสิบ่ให้แม่ เสีย ใจ ขอสัญญา กับน้ำตาแม่ ว่าต่อไปนี้ลูกสิตั้งใจ สิเฮ็ดโต โห เป็นคนดี เดี๋ยวเราจะพูดคำสอนของตอนที่เราร้องเพลงคุณธรรมแข่งเสร็จนะ บุญคุณแม่นั่นทะเลหลวงก็บ่ซ้ำ ท้องฟ้าเพิ่นว่ากว้าง บ่เคิงเสียวคุณแม่เฮา แม่นสิเอาแผ่นฟ้าแทนกระดาษวาดขีดเขียน น้ำทะเล ฮะขอเท่านี้เดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้เลย เขียนจดหมาย อุ้ยจำไม่ได้ของตัวเองกับของเพื่อนอ่ะ เราจบไปเท่านี้นะขอบคุณสำหรับ การฟัง ถ้ากดติดตามได้ถึงหนึ่งพันนะ จะร้องเพลงแบบร้องแบบตั้งใจที่สุดเลย